พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่หน้าแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้กำลังใจกำลังพลประจำฐานปฏิบัติการต่างๆพร้อมขอบคุณการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยขอให้ตระหนักว่าผู้บังคับบัญชาทุกระดับอยู่เคียงข้างและขออย่าได้ประมาทโดยแม่ทัพภาคที่สองยังได้พักค้างคืนอยู่กับทหารตามแนวชายแดนค่ะ ขณะที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ และกอรมนภาค หนึ่งถึงสี่ ยกระดับมาตรการควบคุมโดรนโดยให้ประสานการปฏิบัติร่วมกับส่วนราชการและภาคเอกชนวางแผนป้องกันต่อต้านการใช้โดรนไม่ทราบฝ่าย เพื่อจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วสกัดกั้นติดตามจับกุมผู้บังคับหรือใช้โดรนไม่ทราบฝ่ายพร้อมทั้งใช้อาวุธต่อต้านโดรนทันทีหากพบการใช้อาวุธก่อนหรือมีพฤติการเป็นภัยคุกคามร้ายแรงแต่ต้องระวังไม่ให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ